Slowly kisses passing by the river.
เอาละผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิกนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะจากการ cast เกมนะฮะวันนี้นะครับผมเรากลับมาอยู่ในเกม World of Tanks นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับลายมังกรนะครับผมข้างซ้ายนะฮะแล้วก็ ข้างหน้าก็เป็นอินซีนะครับผมเป็นรถถังจากอเมริกานะครับผมโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมถึงเวลาลุยกันแล้วไปครับผม ขวาเข้ามาเนี่ย ขวาเข้ามาเนี่ยเพื่อน เจอละ อุ้ยซ้ายก็ยิง ถอยก่อนครับถอยก่อน เฮ้ย มันยิงมาจากไหนวะ ยี่สิบเมตร ยิงมาได้ไง เจอละ ยิงไม่เข้าด้วย โอ้โหจะแตกอยู่แล้ว ไม่โดนเพื่อนรับทีดิเพื่อน อืมโดนหนึ่ง สอง เอ้ย ตึ้มอีกนัดหนึ่งเพื่อนอีกนัดหนึ่ง อีกนัดเดียวเพื่อน โอ้โห ลงดินเฉย สวยเพื่อน ถอนตัวถอนตัว ขอยืนยัน โอเค ถอยก่อนถอยก่อน บุกเลยดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้ยหลังเข้าไอ้เพื่อน ตายยังอ่ะ ยังยัง โอ้โห ยิงมาไม่เห็นตัว แต่รู้ว่ามาทางไหน ตอนนี้นะครับเลือดเราเหลือสี่สิบหก โอ้โห หมุนยังไม่ทันเลย สวย เร็วนักเหรอเร็วนักเหรอ ดักดิ มาแล้ว อ่ะโอ้โหซูมอ้า ซูมยังขวา มัวแต่มองซ้ายจะเอาซ้ายโดนบนภูเขายิงแตกเลยโอ้โหท่านผู้ชมฮะ ออกมาซะดีๆ เจอละ อืมสะท้อน สวยละ เฮ้ย บนหัวอีกเพื่อนจัดการให้หน่อยนะเพื่อน โอ้โหยิงไม่เข้า ขี่รถขึ้นเขา โอ้โหยิงไม่เข้า เพื่อนรับงานแทนทีเพื่อน เปรตนี่ยิงไม่เข้า เอ้ยโอ้ย sniper เหรอ เออไม่โดน กินอะไรวะ อุ้ย เดือดเดือด เออ โดน drop ใส่ sniper ถอยต้องถอยต้องถอยต้องถอย อือไม่โดน นั่น <laughs> ตกใส่เพื่อนหัวระเบิด โอ้โหไม่เข้าอีกแล้วไอ้คันนี้เอาไงดีครับท่านผู้ชม อ้าวเข้าไปสิบเก้าเข้าไปสิบเอออย่าเปิดข้างอย่าเปิดข้าง อืม นัดนั้นเข้าอะไรล่ะ ไม่เข้า เออ สวยเพื่อน สวยตาย อีกนัดจะแตกแล้ว ขาแตกขาแตกเดินไม่ได้ขาแตก ขาเราเนี่ยแตก เออโอ้ ตรงไหนเนี่ย ข้างบนแน่เลย โอ้ซ้ายโถเอ้ย ซ้ายเข้า ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้วอ๋ออ๋ออ๋อดูเพื่อนดูเพื่อน มานะครับตอนนี้เรากลับไปอยู่กันในสมรภูมิที่สองนะฮะก็คือเวสฟิลด์ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
เริ่มการถอยทัพ
เฮ้ยแน่แน่ไอ้นี่ มาดิ ไม่เห็นตัวเลยไปดีกว่า เหมือนจะแอบอยู่แถวนั้นแหละ อือหือ อือหือ โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม